โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม X-SAMKOK อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์เทพตัวแรกนะครับ ของผม ก็จะเป็นตัวระดับสีม่วงนะ เพราะว่ามันแจกมานะครับผม มันจะให้เราเลือกได้สองตัวนะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ รายละเอียดของมันก็คือเกี่ยวกับการที่จะฟื้นฟู เอช พี นะครับผม แต่ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นการที่ทำ damage นะครับผมใส่ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำสุดตาม turn นะครับ หลังจบ turn คี่เนาะ อ่ะ มันก็จะมี turn หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แบบเนี้ยนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าเรายิ่งอยู่นาน มันก็จะยิ่งทำ damage ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลือกไม่ผิด เออ เพราะว่าตอนแรกผมที่เลือกมาเนี่ยยังไม่ได้อ่าน มันก็จะเป็นไอ้ก้อนสีเนี้ย เราสามารถเลือกได้ ถ้าเราจะทำดาวแล้วก็เอาตรงเนี้ยเนี่ยทำดาวต่อได้นะครับผม ผมซื้อมาสิบอัน แล้วก็ได้เนี้ยมาประมาณห้าสิบกว่านะครับ มันก็เหลืออีกสิบก้อน อืม นะครับ มันก็เลยได้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเก็บเอาให้ครบสองตัวก่อน เพราะว่าน่าจะเอาให้ครบสองตัวก่อน หรือไม่ก็เปิดเลย เดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์ก่อน <laughs> ผมไม่รู้ไงว่าอัพดาวมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการอัพขั้นด้วย อันนี้ก็คือหายากอยู่ เพราะว่าพลังเราน้อยไง ถ้าพลังเราเยอะเนี่ย เรามาฟาร์มตรงเนี้ยนะครับ เรามาตีตรงเนี้ย เนี่ย ตุนรายวันได้สูงสุดแปดตัวก็คือไอ้พวกนี้เนี่ย เราสามารถเก็บไว้ได้ก็คือแปดตัว แต่ว่าถ้าเราไม่ตีเนี่ย มันก็เดี๋ยวมันก็น่าจะจะ spawn ขึ้นมาใหม่เนาะ ซึ่งซึ่งผมตีไม่ไหวไง พลังมันสิบล้าน ผมแค่เจ็ดล้านหกเอง เออ อ่ะ มันก็เลยแบบเล่นยากสักหน่อยนึงเนาะ โอเค ก็จะประมาณนั้น ทีมผมปัจจุบันเนี่ย ผมไม่น่าทำจูด้งเลยเอาตรงๆ จูด้งก็คือน่าจะทำไปขึ้นหนึ่งเขียวก่อนนะครับ แล้วก็ดันเตียวหุย เตียวหุยผมเอาไปกินแล้วไง ตอนแรกผม ผมคิดว่าผมจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าเออ มันก็สำคัญเหมือนกัน เตียวหุย เออ ก็ต้องปั้นใหม่ ตัวนี้ก็คือสาม สามแดง มันต้องทำสี่แดงเนาะ ไม่น่าไปกินเลยนะ เตียวหุยสำคัญมาก เพราะว่ามันมีโล่ไง ถึงแม้ว่าในบทบาทของ พี วี พี เนี่ย มันจะไม่ ไม่ได้ โอ พี มาก เพราะว่าเราอาจจะโดนลิปโป้หรือว่าโดนตัวไหนเนี่ย เปิดแล้วเราหายเลย แต่ว่าในส่วนของการไต่หอไต่อะไรพวกเนี้ย เตียวหุยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน แล้วก็ไอจูด้งเนี่ย ผมยังไม่มีในส่วนของตัวซ้ำไง ถ้ามีทำหนึ่งดาวแดงเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะอัพดาวขึ้นไปได้ ตรงเนี้ยก็คือใช้สามแดง ตรงนี้ใช้แค่สองแดงใช่ไหม อันนี้ก็คือใช้โจกก อันนี้ใช้กกอะไรก็ได้ แล้วก็อันเนี้ยห้าแดงกกอะไรก็ได้ เห็นปะ มันก็คือสามดาวเขียวได้เลยนะครับ ถ้าผมมีนะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องมีตัวเองซ้ำก่อนให้มันเป็นหนึ่งดาวแดงก่อน ถึงเราจะควรที่จะทำขึ้นสองเขียวเนาะ มันจะได้แบบว่าทำขึ้นต่อไปได้เลย มันจะได้ไม่เปลืองของ อืม แบบนี้มันเปลือง <laughs> เปลืองมากนะครับผม ก็ตามสภาพ แล้วก็จะมีโจหยิน อันนี้จริงโจหยินเนี่ยผมก็ มีตัวอีกตัวซ้ำแล้วแต่ว่า ตอนนี้ผมไม่มีไอเนี่ย ไอหิน หินอัพดาวเออถ้าผมทำขึ้นไปอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะนี่ ทำขึ้นไปอีกนี่เป็นไงทุกครั้งที่โอนสถานะ debuff ของเพื่อนหนึ่งคนจะทำให้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าความโกรธเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งจุดต่อเนื่องหนึ่ง turn และถ้าเป็นหนึ่งเขียวเนี่ยเมื่อเสริมโล่นะครับสุ่มเพื่อนร่วมทีมสองคนที่มีพลังโจมตีสูงสุดโอนสถานะใช่ไหมพอโอนสถานะเนี่ยก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ค่าความโกรธเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุดนะครับต่อเนื่องหนึ่ง turn มันก็เอาไว้ลงพวกหอพวกเนี้ยก็คือ ถ้าเราติดสถานะเราก็จะได้ เอ ที เค แล้วก็ได้ความโกรธด้วยเป็นไง debuff ทั้งหมดของเพื่อนให้กับโจหยิน ก็คือโอนทั้งหมดเลยนะครับยังไงก็คือโอนแน่ๆแล้วแหละ อืมแต่ว่าตอนนี้มันยัง มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ มันแบบว่าบางทีก็โอนบางทีก็ไม่โอนอืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมาถึงเนี่ย เตียวเซียนเนี่ยถ้าเราเจอเตียวเซียนใน พี วี พี อะ ยังไงเตียวเซียนเนี่ยมันก็ติด เย้ายวนเนี่ยแทบจะแบบเรียกได้ว่าการันตีเลยก็ว่าได้ เออน้อยครั้งมากที่จะไม่ติดอ่ะ เนี่ยเข้าสู่การต่อสู้โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยเนาะแล้วก็บางทีเขาใส่ถุงแพร ถุงแพรตรงเนี้ยอีกโอ้โห ไม่รู้มันซ้อนทับหรือเปล่านะ แต่ถ้าใส่ถุงแพรมันก็ช่วยได้ช่วยในการติดเย้ายวน นี่ในพูดในเรื่องของ เอ่อ พี วี พี ในส่วนของหอทดสอบหรือว่าด่านต่างๆเนี่ยมันก็จะมีพวกติดพวก debuff พวกเผาไหม้อะไรพวกเนี้ยโจหยินก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่า ช่วยได้เยอะนะ ประมาณนั้นแหละ เราก็สามารถใช้งานได้หรือว่าจะใช้ตัวอื่นก็ได้วุยก๊กก็มีตัวที่เก่งๆเยอะนะครับ อย่างเช่นไอ้กุยแกตัวนี้ก็เก่งแล้วก็ตุมาอี้ก็เก่งเตียวเลียวก็เก่งโจโฉก็เก่งเออเอาไปมาเก่งเก่งหลายตัวเลย ก็ตามนั้นเนาะก็แล้วแต่ว่าคนจะใช้ตัวไหนเนาะแล้วก็สัตว์วิญญาณสัตว์เทพแล้วแต่นะเพื่อนๆว่าจะเลือกอันแบบไหนก่อนส่วนตัวผมเลือกเป็นในส่วนของ เอ่อม้าดุก่อนเออควบม้าดุเป็นเสือแหละตัวเนี้ย นะครับถ้าใครจะเลือกเป็นสายฮิวก็ได้เหมือนกันเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็รอวันที่เท่าไหร่อ่ะสิบห้าใช่ไหม เราก็สามารถมาสุ่ม กาชาได้แล้วก็ น่าจะเอามาแลกของตรงนี้ได้ด้วย อ๋อตัวนี้คือการย่อย เอ้ยย่อยถ้าเราย่อยโอ้โหใช้สี่ร้อยนะ ถ้าใครแบบว่าไม่ใช้ตัวสีม่วงใช่ไหม เราก็เอาตัวพวกเนี้ยเอาตัวสีม่วงเนี่ยไปย่อย อ่ะ ก็คือหนึ่งเศษเท่ากับหนึ่งเลยอืมหนึ่งเศษเท่ากับหนึ่งเท่ากับว่าเราใช้เศษม่วงเนี่ย สี่ร้อยเศษนะแลกหนึ่งตัว พึ่งผมแนะนำว่าให้แลกตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็คือม้าสายฟ้า มันจะลดค่าความโกรธของศัตรูลงอืมอันนี้ถือว่าดีมากเลยหรือว่า ใครจะเลือกเป็นไอตัวที่มันตัวนี้ที่มันเพิ่มความโกรธก็ได้เนี่ยเพิ่มความโกรธสามจุดเออเอาดิลดมาลดมาเราก็เพิ่มกลับเออ ก็จะประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือสี่ร้อย สี่ร้อยเศษจำไว้เลยว่าสี่ร้อยเศษ นะครับหาจากไหนก็หาจากไอ้ตรงนี้แหละ ตีตรงเนี้ยผมก็ตีตรงนี้แหละ เนี่ยมันก็จะได้ของมาด้วยนะครับ เอาง่ายๆคือเรา สายฟรีเล่นได้อะนะก็บอกกันตรงๆเลย ก็มันก็เล่นได้เนาะก็บางคนไม่ได้เล่นก็ไม่รู้เนาะว่าเฮ้ย มันมีแจกมันมีอะไรนะครับ อันนี้ผมก็พูดกันตรงๆเลยว่ามันก็พอที่จะเล่นได้ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยสายฟรีทำไมถึงไม่มีโอกาสได้ไอตัวนี้เหรอนะครับ สี่ร้อยเศษนี่โอ้สี่ร้อยเศษหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งชิ้น โอ้โห <laughs> คูณห้าสิบไปเท่าไหร่ สองหมื่นละโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเออ เออก็ก็ก็พอเล่นได้สายฟรี <laughs> ก็ก็พอเล่นได้ แต่ว่ามันใช้เศษเยอะอยู่ เออ แต่อย่างน้อยก็มีมันก็มีให้หาเนาะ เนาะไม่รู้ว่าหลังๆเนี่ยมันจะได้เศษเยอะหรือเปล่า เยอะเหมือนกันนะกลับคำได้ไหม <laughs> แต่อย่างน้อยก็เล่นได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้สุ่มกาชาอีกเนาะเออ ก็ อย่างน้อยก็มีตัวแดงเล่นอะ แต่ว่าเล่นนานหน่อยแล้วกัน <laughs> เออ แต่ว่าก็เล่นนานหน่อย อันนี้ผมก็เก็บไว้นะ บางคนถามว่าดองได้ไหมก็ก็ดองไปเถอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไม่ต้องการไอเตียวครับอะ ตัวที่เก่งที่สุดก็คือชีเส่งนะครับ ผมแนะนำเลยดองรอไว้ อันนี้ผมมีอยู่สิบแล้วใช่ไหม สุ่มทุกสิบครั้งการันตีแม่ทัพเอสหรือสูงกว่า มันไม่ได้บอกหรอกว่ามันจะการันตีไอตัวหน้าตู้ เท่าไหร่ ก็การงานยามเหมือนกันนะ ขอให้มีตัวก๊กอื่นมาก่อนอะ อืมภาวนาให้มันมีแบบว่าจกก๊กมาก่อน เนาะตัวใหม่จกก๊กแล้วก็จะเป็นงอกก๊กก็ได้ มันจะได้เก็บ ได้แบบเยอะกว่านี้อีก เนาะโอเค ก็จะประมาณนั้นแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ